กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่องแมวเจเลนเอง วันนี้เราจะมาเล่น map Roblox map หนึ่งที่มีชื่อว่า Dress to Impress Summer ใช่ไหมวะ
Dress to Impress, Summer.
แต่งตัวเพื่อสร้างความประทับใจ ซัมเมอร์
ก็นั่นแหละนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรประมาณนั้นแหละ ไปประมาณนั้น แบบนี้ก็เป็นแบบแต่งตัวแฟชั่นสไตล์ กุลสตรีนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ใช่กุลสตรีที่ดีสักเท่าไหร่ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรไปเลย โอเคเริ่มแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง มีเวลาประมาณ 5 นาทีในการแต่งตัวนะคุณ Are you ready? Let's go ไปกันเลย อะไรอะ your อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะทุกคนเดี๋ยวไปแต่งตัวกันดีกว่า แบบแต่งแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องแต่งยังไงนะ แต่งมั่วๆไปก่อนแล้วกัน มาแต่งกันดีกว่าทุกคนวันนี้เราก็มาแต่งแบบสไตล์สีชมพูชมพูแล้วกันเนาะแบบแต่งแบบมั่วๆไปเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงนะแต่งตามใจแล้วกันนะทุกคนว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะแต่งยังไงแต่งแบบมั่วๆไปเลย แบบมั่วยังไงให้สวยเออไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าของอะไรอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่าเดินมั่วๆเลยเดี๋ยวเราต้องหาที่แต่งสีผิวก่อนเพราะว่าตอนนี้เราเป็นแบบ charcoal ตอนนี้คือเดินมั่วทั่วไปหมดเลยทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่าของอยู่ไหนบ้างเดินมั่วหมดเลยนี่ไงเราต้องมาแต่งสีผิวตรงนี้ด้วยคนเพราะว่าแบบอ่าวนวดแบบนวดผิวกันเลย สีไม่ต้องขาวมากกันนะเพราะว่าแบบเราแบบสวยสวยธรรมชาติไม่ได้สวยแบบขาวจั๊วะโอเคจากนั้นก็มาทำผมให้ทุกคน เดี๋ยวต้องมาทำผมเข้าไปแต่งหน้าต่อทำผมตรงนี้เสร็จแล้วไปแต่งหน้าต่อกันเลยเสร็จแล้วทุกคนไม่มีอะไรมากหรอกสีผมจะสีบอกเลยว่าสวยมากสวยไปเลยเนี่ยตรงนี้แหละสวยที่สุดแล้วโอเคไปแต่งหน้ากันต่อดีกว่าเราเป็นแบบสายน่ารักน่ารักกันเนาะไม่แบบต้องแซ่บมากเนี่ยหน้านี้ก็ได้แล้วแค่นี้แหละ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่ากดออกยังไงนะกดออกเป็นกระโดดแล้วโอเคเดี๋ยวปุ๊บแล้วก็ไปหารองเท้าใส่ก่อนเพราะว่าตอนนี้เราติดเปลือยเหลือเวลาไม่มากแค่แบบ1 นาทีเองนะทุกคนเราต้องรีบใส่หนึ่งหารองเท้าใส่ก่อน ตอนนี้มีปัญหาที่ต้องเจอก็คือตอนนี้ก็คือรองเท้ามาซ้อนกันทุกคน กดไปรองเท้ามาซ้อนกันนะตอนนี้แว่นตาก็ซ้อนกันเห็นไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ ไม่รู้วิธีการเอาของออกอะ ทำไม่เป็น โอ้ยให้ตายสิ นี่คือสภาพตอนนี้คือจะใส่รองเท้ามา3คู่และแว่นตา2อัน ตลกมากหมดเวลาแล้วเริ่มเดินกันเลยดีกว่าโอ้ มาดาม สวยมากเอาไปเลยค่ะสีดาว สวยมากเลย ดูดิโอ้โหแต่ละคนกูจะรอดไหมเนี่ย ตายแน่ๆเลยเนี่ย อ่ะ คนต่อไป คนต่อมานะครับถัดไปคือคนนี้อู้ เป็นแบบสตรีมเป็นแบบสาวผิวแทนสวยๆ เอาสีดาวจ้าสวยมาก มีถือกระเป๋าอันนี้น้อยด้วย ใส่แว่นสวยเวอร์ คนต่อไป เป็นใครเอ่ย เราเอง <laughs> เป็นแบบสาวแบบ สาวมั่นนะ รองเท้าบูท นี่โพสไปเลยค่ะ โพสท่านะคะ สวยฉันมั่นค่ะ นี่กระเป๋าสีชมพู ต่อไปก็คนต่อไปจ้ะ ไหนดูซิ อู้หูนางฟ้า เขาจะถืออะไรบ้างก็ไม่รู้ อู้หูเยอะแยะแต่แปะไปหมดเลย ให้สัก 2-3 ดาวแล้วกัน เพราะว่าแบบมันดู เหมือนจะเป็นแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เยอะเกินนะพี่ ดูดีอยู่หรอกแต่เยอะเกิน ต่อไปเป็นใครเอ่ย ว้าว ตรีมคุณเจ้ผมสองสี ชุดตรีมขาวๆ มาเป็นแบบนางตากล้อง สวยมากเลยคนนี้ เอาไป4ดาวเลยแก สวยมาก มีการถือแก้วน้ำด้วย สวยสวยมาก ฉันจะรอดไหม คนต่อไป อู้มาเป็นแบบสาวแบบอะไรเขาเรียกอะไรวะ อิสลาม อุ้ยคนนี้ก็สวย นี่ก็สวยอยู่ ผ้าโพกหัว ดูน่ารักดี เอาไปเลย4ดาว น่ารักอะ คนต่อไป เป็นใครเอ่ย โอ้คนนี้ สงสัยเขา น่าจะไม่ทัน น่าจะมาไม่ทันแน่ๆเลย สภาพอย่างเงี้ย3ดาวแล้วกัน เพราะว่าถ้าแต่งเสร็จน่าจะสวยมากๆเลยนะ โอเค เรียบร้อย คนถัดมาเป็นใคร ดูสิ ว้าว ขาวจ้วเลย โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นแฟนของสเลนเดอร์แมนนะคนนี้ ก็โอเคอยู่ น่าจะมาไม่ทันเลย เข้าใจได้ โอเค คนถัดไปคือใคร อ้าว หมดแล้วเหรอ ผู้ชนะคือ เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงอะแก ทำไมอะ ทำไม อะไรอะโอ้ฉันได้ที่โหลเลยเหรอ พระเจ้าไม่ยุติธรรมต่อฉัน ทำไมฉันได้ที่โหล ฉันก็สวยนะ ช่างมันเหอะ รอรอบต่อไปแล้วกัน ไปดูรอบต่อไปกันดีกว่า เริ่มรอบใหม่แล้ว มีเวลา5 นาทีในการแต่งตัวเหมือนเดิม ไปเริ่มเลย อีหยังล่ะบาดนี้ โจทย์อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูวุ่นวายมากตอนนี้ ฉันจะลบของออกจากตัวอย่างไร โอเคจะหาวิธีการเอาอุปกรณ์อะไรก่อนโอเคได้แล้วโอเคมาเริ่มเลยดีกว่าต้องหาเสื้อผ้าใส่ก่อนนะทุกคนแบบใส่ชุดแบบสไตล์สีชมพูแล้วกันเนาะชุดแบบชิวๆไม่เน้นสวยเน้นมั่วนะคะเนื่องจากเราอ่านโจทย์ไม่ออกเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไร แต่งมั่วไปก่อนหรือไม่ที่ง่ายที่สุดก็คือแต่งตามชาวบ้านชาวช่องเขาไปเลยง่ายดีโอเคตอนนี้มันเป็นสีชมพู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 ฉันจะกลายเป็นบาร์บี้เลยค่ะ โอเคมาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงนะตอนนี้เปลี่ยนสีผิวกันดีกว่าวันนี้ก็ขอเป็นแบบตัวขาวๆขาวๆเลยแล้วกันนะแล้วจากนั้นก็มาหาชุดใส่กันเลยนะชุดเพิ่มเติมฉันอยากได้กระโปรงมากเลยฉันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน งั้นเราไปทำทรงผมกันแล้วกัน เดี๋ยวเราหากระโปรงเจงแล้วเนาะลืมก็เป็นแบบธีมชมพูแดงๆหน่อยนี่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวก็ไปแบบทำการหากระโปรงใส่ก่อนเพราะฉันหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ไหน อยู่ไหนก็ไม่รู้เดินมั่วหมดเลยตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ากระโปรงมันที่ไหนเวลาก็เหลือ1 นาทีเองโอเคน่าอยู่ตรงนี้แหละมั้งเดี๋ยวก็ใส่อย่างอื่นต่อเลยนะทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปหาแว่นใส่ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวไปหาเครื่องประดับใส่ก่อนคือตอนนี้วุ่นวายมากคือตอนนี้ฉันยังไม่ได้อะไรไปชิ้นอันเลยฉันเพิ่งได้แว่นตามาอันหนึ่งและฉันยังไม่ได้ใส่เครื่องประดับเลยตอนนี้เวลาจะหมดแล้วโอ้ my god ช่วยฉันด้วยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วไม่ทันเลย ไม่ทัน แน่นอน แฟชั่นซะก่อน ให้ตายสิเธอ คนต่อไปเป็นอะไรครับว้าว มีถือโทรศัพท์ใส่หูฟังสวยมาก สีดาวจ้ะ สวยเวอร์ สีดาวจากนั้นก็ไปคนต่อไปเลยค่ะ นี่ คนต่อไปคือใคร มาดูกันสิ โอ้เราเอง อือหือชมพูปรี๊ดปราด สวยอยู่สวยอยู่ โพสท่างามๆเลิศไปนี่สวยนี่มั่นใจ นางมั่นค่ะ นี่อือไปเลยชอบเวลามันเดินแล้วมันแบบสไลด์ไปเลยอะอย่างฮา โอ้คนนี้ก็สวย ถืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยมีกระเป๋ามีแก้วน้ำแล้วก็มีโทรศัพท์ สวยมากเลย นี่สวยมากว้าว ดูดีสุดๆสีดาวค่ะ คนต่อไป เป็นใคร โอ้คนนี้เราเคยเห็นอยู่ เดินผ่านบ่อยมากคนนี้เตรียมสีม่วงๆเอาไปเลยค่ะสีดาว น่ารักดี มีความใส่หมวกมีความถือกระเป๋ามีความถือไม้ดูเป็นนักร้อง น่ารัก โอเคคนต่อไปเป็นใคร ไหนดูซิอู้คนนี้เป็นธีมแบบอันนี้น่ารักมากเลยอะ น่ารักอะดูเป็นสาวแบบ ดูเนิร์ดๆนิดนึงใส่แว่นแต่ว่าก็เหมือนแบบกำลังจะไปนอนอะไรเงี้ยน่ารักดีชอบอันนี้5 ดาวเลยค่ะ นี่คนนี้น่ารักมาก คนต่อไปเป็นใครคะ ไหนดูซิ โอ้โหผมยาสีเขียว แม่นางกินบรอกโคลีเยอะเกินไปหรือเปล่าแม่ <laughs> แม่น่าจะเป็นคนที่ชอบกินผักนะ หรือว่า เอาไป3 ดาวแล้วกันถือว่าสวยอยู่ดูมีความแบบ ใส่รายละเอียดมีความแบบ ผ้าพันคออยู่ โอเคคนต่อไป โอ้คนนี้ก็สวย โอ้โหดูเล็บนางแซ่บมาก นางมั่นมาก ดูดิ ดูความเป็นเจ้แบบเป็นเจ้าหนี้ นางดูความเป็นเจ้าหนี้โอ้โหแหกแหกแหกให้ดูเลยค่ะ โอ้โห นางเวอร์เวอร์มากแหกให้ดูเลย ต่อไปเป็น คนนี้อู้คนนี้ก็สวยนะ สวยธรรมชาติเลยดูดิ อันนี้น่ารักอะสวยๆดูเป็นสาวแบบ น่ารักน่ารักดี แบบสวยแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย อันนี้เป็นสีดาว ต่อมาก็เป็นอู้คนนี้ คนนี้ก็สวยนะ แต่ดูอ c เซสซอรี่น้อยไปนิดนึงแต่ก็สวยอยู่3ดาวแล้วกัน อันนี้ดูมีความแบบ น้อยๆหน่อย เธอจะไม่โพสอะไรหน่อยเหรอ เธอจะยืนนิ่งอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้โหตีลังกาตอนท้ายโอเคไม่น่าเลยไม่โพส ผู้ชนะก็คือใครเอ่ย ว้าวจริงด้วยคนนี้น่าจะดีจริงๆแหละเราให้5ดาวเลยนะคนนี้ สวยมาก อุ้ยได้อันดับ5อยู่ ไม่ที่โหลแล้ว สันดีใจแล้วเย่ นี่แล้วก็สวยอยู่เห็นไหมนี่เราสวยมากเลย ไปรอบต่อไปรอบสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะไปกินข้าวแล้ว มันคืออะไร อู้ คืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่งมั่วเหมือนเดิมมาแหละ โอเคมาทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งเหมือนเดิมนะคะแบบแต่งมั่วเหมือนเดิมเลยมาดูกันว่าเป็นยังไงนี่ก็แต่งไปแต่งมั่วเหมือนเดิมใส่รองเท้าอะไรไม่รู้แล้วก็มีการแบบใส่นู่นนี่นั่นวันนี้เราจะมาใส่เป็นแบบอะไรแต่งแบบธีมกระโปรงแล้วกันเนาะเดี๋ยวนะคะกระโปรงใส่ก่อนทุกคนโอเคจะกระโปรงแล้วนี่ก็ใส่กระโปรงไปเลยแบบธีมไม่รู้มันก็ธีมอะไรดีธีมสีชมพูชมพูเหลืองๆกันเนาะนี่ใส่มั่วไปเลยค่ะ ใส่แบบนี้ไปเลยแล้วก็เป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปหานั่นอยู่ หาอะไรนะเขาเรียกอะไร แบบทำผมนี่ไงทำผมนี่ แบบสวยๆเลยนี่ไง เดี๋ยวเราจะไปทำผมกันทุกคน นี่ทำผมก่อนดีกว่าเอาแบบสวยๆไปเลยแบบสวยแบบสวยมากๆสวยน่ารักน่ารักแล้วกันเนาะแบบวันนี้ขอสวยน่ารักน่ารักแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำเล็บด้วยวันนี้ก็จะไปธีมน่ารักน่ารักทุกคนเป็นธีมแบบผู้หญิงใส่กระโปรงน่ารักน่ารักดีสีผมอย่างนี้อย่างนี้เลยแล้วก็ใส่ทำเล็บนะก็มาแต่งหน้าสักนิดหน่อย แค่ผ่านเวลาไปแป๊บเดียวก็แบบดูดิเวลาจะหมดแล้วอะฉันแค่มาแต่งหน้าเองอะ ฉันยังอะไรไม่เสร็จเลยอะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้เดี๋ยวต้องไปหาอะไรทำก่อนแบบทำให้มันดูแบบเราดูทั้งใจนะต้องไปใส่อ c เซสซอรี่เพิ่มนิดนึงนะหรือไม่ก็ไปลดนู่นนี่นั่นก่อน ต้องไปหาอะไรเพิ่มก่อนตอนนี้เพราะเวลาจะหมดแล้วโอเคใช่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้เวลามันหมดแล้วเง่ไม่ทันน่ะไม่เป็นไร โอเคมา แฟชั่นเริ่มแล้วออกมาเป็นอู้คนนี้ สีชมพู น่ารักอ่ะ ดูเหมือน maid เลย ดูเป็นสาวนักร้องดูเป็นเคป๊อปดีโอ้โหตีลังกาแหกขาเลิศ กะจะไม่ให้เหลือที่ว่างให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะคะพี่โอเคคนต่อไป ตัวเราเอง จ้ะ กระโปรง ฉันจะไปเต้นบัลเล่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละ โอเคโพสท่าค่ะโพสแบบงามๆเลิศๆนี่ สวยๆเลยค่ะฉันมั่นนะ ฉันต้องดูดีฉันอยากจะติดอันดับมากเลยคนต่อไป ว้าว สีชมพูอีกแล้ว ชมพูแบบชมพูชมพูเลยนะคะ ไปค่ะ ประมาณ3ดาวแล้วกัน อันนี้ชมพูเกิน เธอจะเป็นบาร์บี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องผมทองๆนะบาร์บี้ โอเค เสร็จแล้วคนต่อไปเป็นใครมาดูกัน เขาจะสวยหรือไม่ ว้าว อันนี้ก็ชมพูเหมือนกัน เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ อุ๊ย อันนี้สวย เอาไปเลย4ดาว อันนี้สวยมากเลยทุกคน ได้ยินเสียงเคี้ยวไม่ใช่เลยทุกคน อันนี้กำลังกินข้าวโพดอยู่ คือตอนมานั่งภาคอะ หิวไง มากินข้าวโพดก่อนแล้วกัน ตอนต่อไป อู้ เป็นธีมชมพูกับสาวผิวแทน อันนี้น่ารัก อันนี้สวยเลย อ่ะ4ดาวค่ะ วันนี้คือ ดูดีมาก ไปคนต่อไปกันดีกว่า ไหนดูสิ กิมมิคของคลิปนี้คือการนั่งเคี้ยวข้าวโพด <laughs> อุ้ยคนนี้ก็น่ารัก เหมือนเป็นนางเอกใน เว็บตูนเลย โอเค3ดาวค่ะ อันนี้น่ารักมาก คนต่อไป คือใครมาดูกัน โอ้ นี่ก็สวย ทำไมมีแต่คนสวยๆทำไมเราดูแบบ ทุเรศจังเลยอ่ะ4ดาว โอ้โห ตีลังกาแหกขาเหมือนคนแรกเลย มา สวยมาก สวยจริงๆ คนต่อไป อันนี้ก็น่ารัก ผมแบบ twintail เขาเรียก twintail ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน 3ดาวค่ะ ด้วยความที่เราไม่ค่อยชอบมันผมแกะเท่าไหร่ ก็เลย3ดาวแล้วกัน คนต่อไป ข้าวโพดอร่อยมากเลย โอ้ อันนี้จะไม่ทันนะเนี่ย ขอโทษด้วยฉันมีเวลา30วิ โอเค ไม่เป็นไร ให้อภัยกันได้ แต่งออกมาน่าจะสวยนะเนี่ย อันเนี้ย3ดาวแล้วกัน คนต่อไป โอ้โห นอนไปเลยพี่ เอาหมดแล้วเหรอ ใครคือผู้ชนะ คนนี้ จริงๆเขาก็สวยจริงๆกันแหละ ว่าไม่ได้ ไปดูของเราซิ เราอยู่เท่าไหร่ อยู่เกือบโหล โอเค ขอบคุณมาก งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย